เจ้าหน้าที่จากการรถไฟเร่งกู้ขบวนโบกี้รถไฟที่ตกรางบริเวณชุมชนคลองส้มป่อยแถวแถวโบเบ้นะครับแม้ว่าขบวนโบกี้จะไม่มีคนและตกลงมานะครับแต่ดูสิครับอีกนิดเดียวขบวนโบกี้ถ้าเกิดมีแรงเหวี่ยงในขณะที่ตกจากรางมากกว่านี้อาจจะเหวี่ยงเข้าไปและได้รับผลกระทบกับชุมชนในแถบนี้ครับ หัวรถจักรและเครนขนาดใหญ่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากการรถไฟแห่งประเทศไทยเข้าพื้นที่จุดเกิดเหตุรถไฟขบวนพิเศษตกรางบริเวณชุมชนคลองส้มป่อยใกล้กับตลาดโบ๊เบ๊หลังจากที่รถไฟโบกี้เปล่าขบวนนี้เคลื่อนออกจากหัวลำโพงช่วงเช้ามุ่งหน้าไปยังโรงเก็บรถสถานีบางซื่อพอมาถึงบริเวณนี้โบกี้แรกผ่านจุดสับเปลี่ยนรางไปได้แต่จู่ๆระบบกลับประแจสับรางเกิดขัดข้องทำให้โบกี้ที่เหลืออีก2โบกี้ตกรางไปในที่สุดและเกิดแรงเหวี่ยงจนกระทั่งโบกี้เกือบมาชนกับบ้านเรือนของชาวบ้านในแถบนี้คนในชุมชนก็ตกใจสิครับอยู่กันมานานหลายสิบปีไม่เคยมีรถไฟตกรางแบบนี้แถมอยู่ในระยะกระชั้นชิดมาก
เทือนมากอะค่ะ
สะเทือนบ้านเลยครับ
สะเทือนมากเลยแบบ <tsk> อย่างนี้เลยอะ
ครับ
โอ้ใจหายอะวิ่งออกมาบอกรถไฟรถไฟฟ้ามฟ้ามพูดอย่างเงี้ย บอกจริงบอกจริงอะบอกบ้านอยู่ตรงนั้นพอดีไงก็เลยวิ่งออกมาดู
อืมไม่เคยมีเลยนะ
วิ่งออกมาดูไม่ค่อยมีนะ ไม่มีหรอกไม่เคยเห็นมีเห็นแต่ในข่าวนะ
40 ปีแล้วอยู่มาตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยมีตกรางอย่างนี้
<laughs> ไม่แต่เห็นแต่ที่อื่นนะเห็นแต่ต่างจังหวัดอะ
แล้วพี่ทำไงกันมันตกแบบนี้มัน
สั่นมากเลยช็อกช็อก <chuckles> ช็อก <chuckles> อุ้มหลานไม่ถูกเลย
แล้วปกติเราเวลาจะข้ามถนนอะไรเราก็ระวังกันอยู่แล้วด้วย
ต้องระวังนะเพราะถ้าจะข้ามมันอยู่ตรงนี้จะใช้กันสัญจรอยู่ตรงนี้กันครับ
ระวังระวัง ต้องระวัง
จะดูกันก่อนจะข้ามอะไรอะครับ
ใจหายจริง
ครับ
<sighs> ไม่รู้จะพูดยังไง มันกลัวมันสั่นไม่เคยเจอนะ <chuckles>
10 ปีแล้วเว้นรถตกรางจักเทื่อ
อืม
แต่ไปไปมา มีบ่อย
ชนคนนี่มีบ้าง
ครับมีบ้าง แต่ว่ารถตกรางเนี่ยไม่เคยเจอเราอยู่มา20 กว่าปีแล้ว
อืม
กำลังจะกินข้าวพอดีได้ยินเสียงก็โผล่หน้ามาเอ๊ะรถมันตกรางหรือเปล่าแต่มันก็ได้ยินเสียงแต่รถมันก็วิ่งอ่ะ
ดัง มันดังยังไงบ้าง
มันดังเหมือนกับเขาเทหินเทอะไรตอนดึกๆอ่ะ
แล้วเป็นอย่างนี้เรารู้สึก
ไม่เคยตกเลย เคยแต่เห็นมันหลุดจากกันน่ะ
อืม
อะไรนะมันหลุดจาก
ขบวนโบกี้
ขบวนโบกี้หลุดเฉยๆ
อ่า
แต่ไม่เคยเห็นมันตก
แล้วเป็นอย่างนี้หลังจากนี้เรารู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึก เฉยๆ
เพราะว่าเราก็อยู่ตรงนี้
ก็เราอยู่ตรงนี้ ถ้าตกใจมากมันก็เดี๋ยวก็ <laughs>
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตมีเพียงรถเข็นขายของถูกทับหมอนรองรางรถไฟเสียหายบางส่วนซึ่งทั้งหมดนี้เจ้าหน้าที่จากการรถไฟก็ใช้เวลาไม่เกิน5ชั่วโมงในการกู้โบกี้ทั้งสองที่ตกรางและนำกลับไปไว้ที่สถานีหัวลำโพงจากนั้นก็ทำให้การใช้เส้นทางรถไฟเป็นปกติโดยผู้อำนวยการฝ่ายเดินรถการรถไฟแห่งประเทศไทยนายจรัสพันธ์วัชโรไทยก็บอกว่าแม้จะสรุปสาเหตุในเบื้องต้นว่ามาจากระบบกลับประแจสับรางเกิดขัดข้องแต่ก็ต้องตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง จากกิจกุราบคีรีถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์รายงาน